หลายคนที่ ดี เอ็ม มาบอกว่าช่วยรีวิวหน่อยนะคะว่าดีหรือเปล่าบอกเลยว่าเขาเนี่ยตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นสิวนะคะเขาจะดูแลตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลย Cher Colla Fruit Plus Zinc นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เสียงอาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่สักเท่าไหร่ เพราะว่าเรามาเจอกันตอนตื่นนอนตอนเช้านะคะ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะคะ คือมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เราจะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ หลายคนที่ติดตามนัตตี้นะคะ ก็จะรู้จากนัตตี้จากเรื่องของการเป็นสิวรีวิวการเป็นสิวอะไรต่างๆนะคะ และคลิปนี้นะคะนัตตี้จะมาลองอาหารเสริมตัวนี้ที่นัตตี้รู้จักนะคะ และคือน่าสนใจมากนัตตี้ลงใน ไอ จี Story นะคะ ก็มีหลายคนที่ ดี เอ็ม มาบอกว่าช่วยรีวิวหน่อยนะคะว่าดีหรือเปล่าเป็นยังไงจะได้แบบไปตามตามไปซื้อตามนะคะ คือแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขาผลิตภัณฑ์อ่อนโยนมากเลยนะ แล้วก็ทำเพื่อคนเป็นสิวนะคะนัตตี้ชอบมาก ตัวนี้นะคะสกินแคร์ที่ตี้ใช้อยู่นะคะ เป็นของแบรนด์เชอร์นะคะ คือจะเป็นตัว Acne Oil Control Serum นะคะ ตัวนี้จะสามารถทาได้ทั่วหน้าแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการแบบว่ารักษาสิวนะคะ แล้วก็ลดการเกิดสิวและคุมมันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตัวที่ตี้จะมาลองในคลิปนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวอาหารเสริมกระปุกนี้ค่ะ Cher Colla Fruit Plus Zinc นะคะ ตัวนี้เนี่ยนัตตี้ไปอ่านส่วนผสมของเขาแล้วแบบเขาอัดแน่นมาเต็มมาก และส่วนผสมแบบคือพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะ บอกเลยว่าเขาเนี่ยตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ เขาจะดูแลตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลย และคือสิวเนี่ยได้ทุกสิวเลยนะทุกคน สิวอุดตัน สิวผด สิวอักเสบ สิวฮอร์โมน คือได้ทุกสิวจริงๆ ช่วยทำให้สิวของเรานี่ยุบไวแห้งเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยแบบควบคุมความมันของผิวเราด้วย แต่ยังไม่หมดนะคะ นอกจากนั้นเขายังช่วยในเรื่องของรอยสิวนะคะ จุดด่างดำที่เกิดจากสิวของเรานะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของทำให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มขึ้นนะคะ เสริมคอลลาเจนให้ผิวของเรานี่แข็งแรงขึ้น เรียกได้ว่าดูแลทั้งผิวกายแล้วก็ผิวหน้าเลย น่าลองมากจริงๆ และใครที่ห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็คิดค้นสูตรโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตอาหารเสริมโดยตรงเลย อันนี้คือปลอดภัยแน่นอนนะคะ คลิปนี้นะนัตตี้จะมาลองกระปุกนี้นะคะในระยะเวลา เจ็ด วันนะนัตตี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไง น่าจะมันน้อยลงไหมหรือว่าสิวจะขึ้นน้อยลงไหมเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันในคลิปนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มนะคะ มาดูสภาพผิวหน้านัตตี้ในตอนนี้นะคะ ตอนนี้นี่สภาพผิวหน้านัตตี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งอยู่นะคะ ไม่ค่อยมีสิวสิวก็แบบว่าขึ้นน้อยลงแล้ว เพราะว่านัตตี้พยายามปรับเปลี่ยนร่างกายตัวเองด้วยนะคะ โดยการลดหวานนะคะ ปกตินัตตี้เป็นคนแบบชอบกินของหวานมาก แล้วก็มารู้ว่าตัวเองแบบว่าถ้ากินของหวานเยอะเนี่ยจะทำให้สิวขึ้นแบบเร็วมากนะคะ ก็เลยแบบพยายามลดในส่วนหนึ่งอยู่ แต่ว่าก็ยังมีสิวขึ้นอยู่นะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เราต้องใส่แมสอยู่แล้วใช่ปะและแมสนี่มันทำให้สิวขึ้นได้นะคะ เพราะมันไปอับๆบริเวณผิวเรา แล้วก็จะมีเหงื่อมีนู่นมีนั่นความมันต่างๆนะคะ มันก็แบบทำให้สิวของเราเนี่ยขึ้นได้ง่ายกว่าเดิมด้วยนะคะ อันนี้เป็นหน้าสดนัตตี้นะคะ หลังจากที่ลงสกินแคร์นะ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบรอยดำเป็นจุดรอยดำนะคะ ตัวนี้ยังเจ็บๆอยู่นิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรอยดำ นอกนั้นไม่มีหน้าผากใสกิ้งนะคะ แล้วก็นัตตี้ชอบมีสิวตรงนี้ค่ะทุกคน คือรู้เลยว่าเป็นสิวที่แบบชอบกินของหวานมากอะ <laughs> ก็ยังมีอยู่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีรอยดำมาเริ่มทานในวันแรกกันนะคะ ก็วิธีการทานเนี่ยคือทานแค่วันละหนึ่งแคปซูลนะคะ อันนี้คือง่ายมากๆเลย แค่วันละหนึ่งเม็ดแค่นั้นนะคะ ก็นัตตี้จะเลือกทานในตอนเช้านี่แหละตื่นนอนมาแล้วก็ทานเลยนะคะ แคปซูลเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดแคปซูลสีขาวๆหนึ่งกระปุกจะมีอยู่ที่ สามสิบ แคปซูลนะคะ ส่วนราคานะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะ คือเป็นโปรโมชั่นนะคะ แต่ว่าปกตินี่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ที่เพจของ Cher Skincare เลยนะคะ ก็ทานหนึ่งเม็ดนะคะ ตอนเช้าโอเค รอดูกันอีก เจ็ด วันนะคะ สวัสดีวันที่สองนะคะ วันนี้เราก็ยังคงมาหน้าสดกันอยู่นะคะ ก็ทานหนึ่งเม็ดเหมือนเดิมเลยง่ายๆนะจ๊ะ สำหรับเวลาการทานเนี่ยก็สามารถเลือกทานได้นะคะ จะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ได้เลยนะคะ แค่วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นวันนี้ตี้จะมาพูดให้ฟังว่าเขาใส่สารสกัดอะไรมาบ้าง แล้วก็สารสกัดแต่ละตัวเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของอะไรกันบ้าง ทำไมนัตตี้ถึงสนใจอยากที่จะทานอาหารเสริมเชอตัวนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนละกัน เดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง ขอสวยนิดนึง อืม ชะเดน แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ดูแบบว่าสดใสขึ้นมาหน่อยนะคะ เพื่อจะได้มองหน้ากันอีกนานนะคะ ก็คือสารสกัดในกระปุกนี้มาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ สารสกัดจากกีวีนะคะ ตัวนี้จะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดการอักเสบของผิว แล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำได้ด้วย และนอกจากจะช่วยเรื่องผิวแล้วนะคะ เขาก็ยังมีสารสกัดจากเปลือกส้มหรือว่า Citrus aurantium นะคะ ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราได้ด้วยนะ และแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของ zinc ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น zinc amino acid chelate นะคะ ช่วยในเรื่องของการปรับความแบบสมดุลของไขมันของผิวเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยดูดซึมได้ดีกว่าสังกะสีทั่วไปถึง ห้า เท่าเลยนะ มีส่วนผสมของโซเดียม ascorbate นะคะ นั่นก็คือวิตามินซีค่ะ จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นขึ้นนะคะ ต่อไปเนี่ยก็คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มแล้วก็กระจ่างใสขึ้น มีคอลลาเจนเปปไทด์จากปลาด้วยนะคะ จะช่วยฟื้นฟูสภาพผิวของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ ลดริ้วรอยนะคะ ให้ความกระจ่างใสกับผิวของเรานะคะ รวมไปถึงเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกแล้วก็เล็บของเราได้ด้วยนะ สุดท้ายนะคะนั่นก็คือสารสกัดจากเปลือกสนนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำนะคะ อย่างเช่นบริเวณใต้ตาเอ่ยนะคะ บริเวณกระบนใบหน้าของเราเอ่ยนะคะ และนี่ก็คือในหนึ่งแคปซูลนะคะ จะมีสารสกัดทุกอย่างพรีเมียมมากๆที่ตี้มาเล่าให้ฟังนะคะ และนี่ก็คือตี้ไปอ่านมาแล้วคือแบบเฮ้ยน่าสนใจมากๆนะคะ ก็เลยนี่แหละจะมาลองกันให้ดูในคลิปนี้นะคะ วันนี้วันที่สองแล้วนะคะเหลืออีกห้าวันก็รอดูกันต่อไปนะจ๊ะ วันที่สามหนูอย่ามาเกาะหัวไม่ได้ไหมผมมันจะพัง วันที่สามแล้วนะคะหนึ่งเม็ดเหมือนเดิมนะจ๊ะ และเพื่อแบบว่าเกื้อกูลให้ผิวของเรานี่ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะก็ต้องดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะนัตตี้ก็ยังคงดื่มน้ำวันละสามลิตรขึ้นไปอยู่นะจ๊ะก็ฝากทุกคนที่ดูคลิปด้วยละกันถ้าอยากผิวดีก็ต้องดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะควบคู่กับการแบบทานอาหารเสริมแบบนี้แหละนะคะจะดีที่สุดนะคะสวัสดีวันที่สี่แล้วนะคะนัตตี้เพิ่งกลับมาจากฟิตเนสนะขออภัยในความแบบหัวเปียกหน่อยนะคะก่อนที่จะทานมื้อเช้านะคะมื้อเช้าของนัตตี้ตอนเที่ยง เพราะว่าเราไปฟิตเนสตอนเช้าก็เลยแบบยังไม่ได้ทานอะไรนะคะวันที่สี่แล้วจ้า หน้าสดทาแค่ลิปสติก กลับมานะคะจริงๆวันนี้เนี่ยเป็นวันที่หกนะคะสำหรับการทานนะแต่ว่านัตตี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะเมื่อทานผ่านมาแล้วห้าวันเนี่ยมันมีความรู้สึกเป็นยังไงมีผลอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่านะคะวันนี้นี่ขอมาแบบแต่งหน้าหน่อยละกันนะคะแต่ว่าแต่งหน้านัตตี้ไม่ได้ลงรองพื้นนะคะจะบอกว่านี่คือเป็นผิวในช่วงปัจจุบันของนัตตี้เลยนะคะที่แบบว่าพยายามดูแลให้ถึงที่สุดนะคะก็คือลงสกินแคร์และต่อด้วยแป้งฝุ่นแค่นั้นเองนะคะก็จะได้ผิวที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่าขอทานก่อนละกันนะคะวันนี้เป็นวันที่หกแล้วนะคะนัตตี้จะทานทั้งหมดเจ็ดวันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลในวันที่แปดนะคะวันละหนึ่งเม็ดนะคะง่ายมากๆพร้อมกับน้ำหนึ่งแก้วใหญ่นะคะ มาจะเล่าให้ฟังนะคะว่าทานมาห้าวันต่อกันแล้วเนี่ยมีผลเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะเลมอนก็อยากมาชวนตี้ในการรีวิวด้วยนะคะสีเหมือนลูกเลย <laughs> ปกตินัตตี้เป็นคนที่ผิวมันมากๆนะคะถ้าคนที่ติดตามก็จะรู้อยู่ว่านัตตี้เป็นคนผิวมันแล้วก็เป็นสิวง่ายนะคะนัตตี้รู้สึกว่าหน้ามันน้อยลงนะคะและสิวนะถ้าทุกคนได้เห็นเมื่อวันแรกนะคะนัตตี้ก็จะมีสิวที่มันเริ่มเจ็บๆตรงนี้นะคะตอนนี้ก็คือเลิกเจ็บแล้วก็ยุบไปแล้วจริงๆนะคะแล้วก็จุดอื่นนะที่มันแบบว่ามันเป็นสิวที่มันอุดตันนะคะมันแห้งโดยที่เราสามารถที่จะใช้มือสะกิดหัวสิวออกมาได้เลยนะคะหรือว่าใช้แหนบดึงออกมาได้เดี๋ยวนัตตี้จะขึ้นวิดีโอให้ดูนะคะวันที่มันมีสิวตรงนี้ตอนแรกอะมันชนชนมือนัตตี้ก็แบบยังไม่อยากไปทำอะไรมันแล้วปรากฏว่ามันแห้งแล้วมันหัวขาวๆอะมันโผล่ขึ้นมานัตตี้ก็เลยแบบใช้แหนบดึงออกเลยโดยที่แบบไม่ต้องไปกดไปบีบมันอะอันนี้คือแบบมันเลิศมากนะคะทุกคนมาทำให้หัวสิวเนี่ยแห้งเร็วยุบไวนั่นเองนะคะเพราะว่าเขามีส่วนผสมของซิงค์อย่างที่บอกไปคือสิวอ่ะมันแห้งโดยที่นัตตี้ไม่ได้ใช้ยาแต้มสิวเลยนะคะนัตตี้ทาแค่สกินแคร์ปกติแล้วก็ ทานแค่ตัวนี้เนี่ยวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของรอยสิวนะคะ รอยด่างดำจากสิวต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันในวันที่เจ็ดนะคะ วันนี้มาเล่าให้ฟังก่อนว่าเรารู้สึกยังไงสำหรับ ห้า วัน เจอกันอีกสองวันนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ วันที่เจ็ดแล้วนะคะ วันนี้วันสุดท้ายนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสรุปผลกันนะคะ วันนี้เนี่ยคือทำธุระทั้งวันเลยก็เลยแบบไม่มีเวลากินยานะคะ ก็คือมากินก่อนจะนอนนะคะ ตอนนี้ดึกแล้วนะสี่ทุ่มหนึ่งเม็ดนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวตี้จะสรุปให้ฟังนะ แล้วก็จะมาดูผล before after กันนะคะ ว่าผ่านไปเจ็ดวันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง แล้วก็นัตตี้รู้สึกยังไงบ้างนะคะ กลับมานะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาสรุปผลให้กับทุกๆคนได้ฟังกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ ที่นัตตี้ได้ลองทานอาหารเสริมของ Cher Colla Fruit Plus Zinc ไปทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะที่นัตตี้เห็นได้ชัดเลยนะคะ ปกตินัตตี้เป็นคนที่มีสภาพผิวมันนะคะ มันทั่วหน้าเลยนะ ไม่ใช่แค่มัน T-zone นะคะ คือมันทั่วหน้าเลยแล้วก็เป็นสิวง่ายนะคะ ตัวนี้ทาน เจ็ด วันรู้สึกว่าความมันเนี่ยลดลงจริงๆนะคะ และข้อที่สองนะคะ สิวไม่เกิดขึ้นใหม่นะคะ หลังจากที่ลองมาทั้งหมด เจ็ด วัน ปกติมันจะมีขึ้นมาแบบเรื่อยๆ ปะปายคือขึ้นอยู่อย่างนั้นน่ะ มันไม่มีแบบว่าที่สิ้นสุดสักทีนะคะ นี่ผ่านมา เจ็ด วันแต่ว่าไม่มีสิวใหม่ขึ้นเลยสักกะเม็ดนะคะ ข้อที่สามนะคะ ต่อไปเนี่ยสิวที่เป็นอยู่ตั้งแต่ก่อนที่จะทานเนี่ยมันแห้งลงนะคะ มันแห้งไวแล้วก็หลุดออกไปเอง คือหัวสิวแห้งแล้วก็หลุดได้ง่ายดาย อย่างที่ตี้ได้ขึ้นรูปให้ดูนะคะ เมื่อวันที่ห้านะ สามารถที่จะใช้แหนบดึงออกได้เลย หัวสิวคือแห้งแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีบางจุดที่แบบว่าสามารถใช้เล็บสะกิดออกได้ตรงบริเวณคออะไรเงี้ย ก็คือหัวสิวคือหลุดแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทิ้งรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ สิวที่เป็นอยู่นะคะ บริเวณตรงนี้เนี่ยที่มันแบบเจ็บๆนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทานเนี่ยก็ไม่เป็นต่อไม่มีการอักเสบเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยุบไปแล้ว ทานแค่เจ็ดวันนะคะ แต่ว่ารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงมากขนาดนี้นะที่ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ตัวสารสกัดที่เขาใส่มาเนี่ยเรียกได้ว่าพรีเมียมจริงๆ ถ้าทุกคนได้ดูคุณสมบัติของสารสกัดแต่ละอย่างที่เขาใส่ลงไปในกระปุกนี้เนี่ยจะอยากลองแน่นอนนะคะ แล้วรู้สึกผิวดีขึ้นอยู่นะ นี่ก็คือสภาพผิวหน้านะคะ หลังจากที่แต่งหน้านะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงรองพื้นนะ ก็คือลงสกินแคร์นะคะ แล้วก็ต่อด้วยแป้งฝุ่นนะจ๊ะ เห็นปะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะนัตตี้รู้สึกว่าหน้านัตตี้มันมีความเงาใสขึ้นนะคะนัตตี้ใช้สกินแคร์อย่างเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ในระหว่างที่ทดลองนะคะ หลังจากล้างหน้าน่ะผิวมันแบบว่ามันเงา รู้สึกว่ามันเรียบเนียนขึ้นมันก็เลยขึ้นเงาขนาดนั้นนะคะ คือถ้าผิวของเรามันไม่เรียบเนียนจริงๆอ่ะมันไม่เงาได้ขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวตี้จะ insert ภาพให้ดูแล้วกันนะคะ หลังจากล้างหน้าว่ามันจะเงามากบริเวณแบบหน้าผากบริเวณตรงนี้เนี่ยคือเงาแบบแทบจะส่องกระจกได้เลยทีเดียวเชียว ผลการรีวิวกระปุกนี้นะคะกับ Cher Colla Fruit Plus Zinc นะคะ เป็นการรีวิวจากประสบการณ์ของนัตตี้ที่ลองมา เจ็ด วันนะคะ ว่าเปลี่ยนแปลงยังไง แต่ในเรื่องของรอยดำเนี่ยต้องใช้เวลาในการรักษาต่อไปนะคะ เพราะ เจ็ด วันมันไม่มีทางแบบว่าหายแน่นอน แต่ จางลงอยู่นะ ส่วนตัวนัตตี้จะทานต่อนะคะสำหรับกระปุกนี้นะนัตตี้คิดว่าถ้าทานหมดกระปุกเนี่ยน่าจะเห็นผลมากกว่าเดิมนะคะ มากกว่า เจ็ด วันที่เราลองนะคะ แล้วก็ หนึ่ง กระปุกเนี่ยมี สามสิบ แคปซูลนะคะ ทานได้ หนึ่ง เดือนเลยนะ ส่วนราคาของเขานะคะจะอยู่ที่กระปุกละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่คือลดเยอะมาก เหลือแค่กระปุกละ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่แบบว่าน่าจับต้องมากๆเลยนะคะ เทียบกับสารสกัดพรีเมียมทุกตัวนะคะ แล้วก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติด้วยไม่ต้องกลัวว่าจะอันตรายอะไรเลยนะคะ แล้วก็แบบว่ามีผลดีต่อร่างกายต่อผิวของเราคือสวยจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองนะจ๊ะ เรามาดูภาพ before after นะคะ หลังจากที่ทดลองไป เจ็ด วันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้างนะคะนัตตี้ได้ดูภาพเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะนัตตี้คิดว่าผิวนะมีความแบบว่าเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็รอยดำที่เกิดจากสิวนะคะ จะมีตรงนี้กับตรงนี้ที่มันชัดเจนมาก ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะ แต่ว่านัตตี้ว่ามันจางลงกว่าตอนแรกอยู่นะคะ แล้วก็สิวที่มันแบบว่าเจ็บๆใกล้จะเริ่มเป็นเนี่ยก็คือหายไปแล้วนะคะ ตรงนี้หายไปแล้ว นี่เป็นการรีวิวจากความรู้สึกส่วนตัวของนัตตี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะมีผิวที่ดีนะ ไม่ใช่เราทานแค่อาหารเสริมแบบอย่างเดียว ก็คือจบไม่ใช่นะคะ ปัจจุบันนี้นัตตี้ค่อนข้างดูแลตัวเองแบบมากๆเลยนะคะ ยิ่งช่วงโควิดเนี่ยเรายิ่งแบบว่า <laughs> นะเราจะกินอะไรที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะคะ ช่วงนี้นัตตี้พยายามที่จะลดของมันนะคะ แล้วก็ลดของหวานนะคะ ปกตินัตตี้จะติดหวานมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่านัตตี้พยายามลดของหวานเพื่อที่จะแบบหลีกเลี่ยงไม่ให้สิวมันขึ้นง่ายนะคะ ก็อาจจะเป็นผลเกี่ยวเนื่องด้วยนะคะ ที่แบบว่าทั้งเราแบบดูแลตัวเองจากการกินด้วย แล้วก็กินอาหารเสริมด้วย มันก็จะทำให้ผิวของเรานี่ดีขึ้นไปอีกนะคะ รวมไปถึงการดื่มน้ำเยอะๆ อย่างที่นัตตี้บอกไปนะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ออกกำลังกายก็ช่วยทำให้ผิวของเราดีขึ้นได้เหมือนกัน ผิวของเราได้แบบขับเหงื่อร่างกายขับเหงื่อนะคะ รวมไปถึงแบบโอ้โหได้หุ่นดีด้วย ยิ่งตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการเผาผลาญได้ด้วยนะคะ ช่วยเรื่องหุ่นของเราได้ด้วยนะ ผิวก็ได้ หุ่นก็ได้ เลิศหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะลองทานอาหารเสริมเชิญนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook นะคะแฟนเพจของเขาเลยเดี๋ยวตี้จะขึ้นให้ทางด้านล่างนี้ละกันนะคะ คือไม่อยากให้ทุกคนพลาดช่วงโปรโมชั่นไง หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รีบหน่อยละกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชมคลิปนัตตี้นะคะ ยังไงก็ใครที่เคยลองอาหารเสริมตัวนี้ หรือว่าอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย